ความรู้ดี มีฝีมือ ถือคุณธรรม นำชุมชน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังพลในการพัฒนาประเทศ ภายใต้การบริหารงานในคอนเซปต์ เอ็น แคท One Team ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเปลี่ยนแปลงพัฒนา บริหารงานโดยนายสุชาติจำปาโพ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นางสาวจันเพ็ญวรวสุวัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางพรทิพย์เทียบกลาง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ว่าที่ร้อยตรี ทวี ธนวิริยะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนายปรีชาศูนย์กลาง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ ได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง เทคโนโลยีบัณฑิต โดยมีการจัดการเรียนการสอน ห้า แผนกวิชา แผนกวิชาพืชศาสตร์ เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตพืชทุกชนิด ตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว และการปรับปรุงพันธุ์พืช รวมถึงเทคนิคการจัดการศัตรูพืช การใช้ปุ๋ย และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แผนกวิชาสัตวศาสตร์และประมง เรียนรู้ด้านการเลี้ยงและจัดการสัตว์เศรษฐกิจต่างๆ เช่น โคนม โคเนื้อ สุกร สัตว์ปีก ครอบคลุมทั้งโภชนาการสัตว์ การผสมพันธุ์ การดูแลสุขภาพ การป้องกันโรคและการจัดการฟาร์ม นอกจากนี้ยังรวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการจัดการทรัพยากรประมงด้วย แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เรียนรู้กระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและปศุสัตว์ เพื่อเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษา เช่น การแปรรูปอาหาร เครื่องดื่ม และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ โดยศึกษาตั้งแต่หลักการทางเคมีและจุลวิทยาของอาหาร การควบคุมคุณภาพ การบรรจุหีบห่อ ไปจนถึงมาตรฐานความปลอดภัยอาหาร นอกจากนี้ แผนกวิชายังจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอีกด้วย แผนกวิชาช่างกลเกษตรและยานยนต์ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเครื่องจักรกลที่ใช้ในเกษตรกรรม เช่น โดรนการเกษตร รถแทรกเตอร์ และเครื่องจักรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยเน้นการใช้งาน การบำรุงรักษา การซ่อมแซม การปรับแต่งเครื่องจักรกลให้เหมาะสมกับงานในสภาพแวดล้อมจริง ด้านช่างยนต์ จะเน้นองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล ระบบส่งกำลัง ระบบช่วงล่าง ระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาของเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย แผนกวิชาบริหารธุรกิจ จัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการธุรกิจในด้านต่างๆ อย่างรอบด้าน ทั้งด้านการบัญชี การตลาด และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยเน้นตั้งแต่พื้นฐานทางธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน การวางแผนและกลยุทธ์ทางการตลาด การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในงานธุรกิจ ไปจนถึงการพัฒนาแนวคิดเชิงนวัตกรรมเพื่อการสร้างธุรกิจสมัยใหม่ สำหรับหลักสูตรระดับปริญญาตรีต่อเนื่องเทคโนโลยีบัณฑิต จัดการเรียนการสอน สาม สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ และสาขาวิชาเทคโนโลยีเกษตรกลวิธาน นอกจากนี้ยังมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท หรือ อสกช ให้แก่เกษตรกรเพื่อการพัฒนาให้มีคุณวุฒิวิชาชีพเกษตร การจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาด้อยโอกาสในทัณฑสถานหญิงนครราชสีมา และทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก รวมถึงการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นตามหัวข้อต่างๆ ที่ประชาชนสนใจ วิทยาลัยยังมีความร่วมมือกับสถานประกอบการ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริง และได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในภาคอุตสาหกรรม ความร่วมมือดังกล่าว ช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความพร้อมในการทำงานจริง และสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพในอนาคต กิจกรรมสำคัญในการพัฒนาคุณภาพและความเป็นเลิศทางวิชาชีพ คือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือ อกท หน่วยนครราชสีมา ซึ่งจัดกิจกรรมส่งเสริมสมาชิกควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัย ส่งผลให้วิทยาลัยได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า อาทิ นักศึกษารางวัลพระราชทานต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี รางวัลชนะเลิศอันดับต่างๆ ในงานประชุมวิชาการ อกท ระดับภาคและระดับชาติ Best Practice ของวิทยาลัยคือ การจัดกิจกรรมดอกไม้บานเปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการการเรียนรู้ระหว่างแผนกวิชาต่างๆ โดยให้นักเรียนแต่ละแผนกมีส่วนร่วมในการปลูก ดูแล และจัดแสดงพันธุ์ดอกไม้ กิจกรรมนี้ไม่เพียงสร้างทักษะทางวิชาชีพด้านการเกษตรเท่านั้น แต่ยังพัฒนาความร่วมมือ การทำงานเป็นทีมและความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียนอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นเวทีในการเผยแพร่ผลงานของนักศึกษา และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของวิทยาลัยต่อชุมชนและสังคมโดยรอบอย่างยั่งยืน สัญญาและปณิธานแรงกล้าที่จะผลิตผู้สำเร็จการศึกษาสู่สังคม ตามความต้องการของสถานประกอบการและตลาดแรงงาน ด้วยอัตลักษณ์ในการผลิตนักศึกษาที่ว่า มีวินัย ขยัน ซื่อสัตย์ใฝ่รู้ สู้งาน ชำนาญเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชน และสังคม